แบบแปลนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆนะซึ่งซึ่งในยุคสมัยนั้นเนี่ยคนไข้ก็ไม่ได้เยอะเท่านี้ แล้วก็ไม่ได้มีสหวิชาชีพ เช่นกายภาพบำบัดหรือแผนไทยหรือหมอฟันอะไรเยอะขนาดนี้
อืม
ทีนี้ตอนนี้มีมากขึ้นทำให้ลักษณะอาคารที่ออกแบบไว้เนี่ยมันไม่เหมาะสมหรือไม่เพียงพอกับการดูแลคนไข้จะยกตัวอย่างเช่นห้องน้ำเนี่ยก็มีมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง ชายสองหญิงสอง ในห้องน้ำหนึ่งก็จะมีผู้พิการห้องละหนึ่ง มันก็จะไม่สอดคล้องกับจำนวนคนไข้ที่มาวันละร้อยกว่า ก็จะทำให้ไม่มีพอใช้ แล้วก็ห้องฉุกเฉินก็จะค่อนข้างแคบและเล็ก สามารถที่จะวางเตียงได้แค่สองเตียงเท่านั้น มันทำให้คนไข้ที่ล้างแผลหรือมารักษาเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอ หรือบางคนจะต้องให้น้ำเกลือและนอนสังเกตอาการก็ไม่มีพื้นที่ทำให้ถ้าเกิดภาพตอนนี้ถ้าเราเดินไปก็จะมีคนไข้ที่ต้องนอนสังเกตอาการอยู่ตามทางเดิน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรจะมีคนไข้ไปอยู่ตรงนั้น แต่มันก็จำเป็นต้องต้องทำแบบนั้นไปก่อน
อืม
นะครับ แล้วก็ ในพื้นที่สำหรับการที่จะ ให้ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีเลย เพราะว่าแปลนนี้เป็นแปลนผู้ป่วยนอก แต่ว่า เราต้องการดูแลคนไข้ให้ ครบวงจร คือเราอยากดูคนไข้ตั้งแต่ก่อนเกิดคือฝากครรภ์จนกระทั่งตายแล้ว การที่ในปัจจุบันเนี่ย ดูแลคนไข้ผู้ป่วยนอกแล้ว ถ้าจะนอนโรงพยาบาลเราก็ต้องส่งไปนอนโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลมัญจาคีรี หรือไม่ก็โรงพยาบาลขอนแก่นหรือสิรินธรซึ่งมันจะมีช่วงรอยต่อ ทำให้บางทีเราส่งไปแล้วคนไข้ไปนอนโรงพยาบาลรักษาหายแล้วกลับไปบ้านเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หรือบางรายต้องไปดูแลต่อเนื่องที่บ้าน มันก็ขาดช่วง จริงๆแล้วในหลักการเราต้องการที่จะดูแลอย่างต่อเนื่อง เรารู้ว่า คนไข้คนไหนที่ต้องไปเยี่ยมบ้านเราจะได้ตามไปดูทีนี้ถ้าเรา สามารถที่จะมีคนไข้ที่นอนโรงพยาบาลได้ แล้วเรารู้ของเราเองตั้งแต่ วินิจฉัยรักษาจบสิ้นแล้วไปเยี่ยมบ้านมันก็จะต่อเนื่อง และป้องกันไม่ให้เขาเป็นซ้ำในบางเรื่องที่มันหลีกเลี่ยงได้ โรงพยาบาลก็เลยอยากที่จะมีพื้นที่สำหรับรองรับผู้ป่วยใน ไม่ต้องไม่ต้องมากที่เพียงพอก็คือประมาณ ห้าถึงสิบ เตียง แต่การที่จะเปิดในการดูแลผู้ป่วยในได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆโรงพยาบาลจะเปิดได้ก็ต้อง มีพื้นที่ที่เพียงพอมีบุคลากรที่มากขึ้น แล้วก็ต้องขออนุญาตกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็เลยอยากที่จะปรับขยับขยาย พื้นที่ให้รองรับผู้ป่วยในได้ คือถ้าจะลองงบประมาณเนี่ยในแบบแปลนใหม่ของกองแผนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็คือสามสิบเตียงงบประมาณก็ยี่สิบแปดล้าน แต่ว่า กว่าจะได้เนี่ยบางคนหรือบางผู้ป่วยอาจจะอยู่ไม่ถึงวันนั้นเพราะว่า อาจจะได้ก็คือในปีหกแปดหรือหกเก้าถ้าจะลองงบประมาณ
อืม
แต่ว่าเราอยากที่จะดูแลเร็วกว่านั้นเราก็อยากที่จะขยับขยายให้ดูแลได้มากขึ้นในการดูแลผู้ป่วยในก็เลยต่อ ต่อพื้นที่ออกไปในทางทิศตะวันออก
อืม
แล้วก็ ห้องฉุกเฉินที่เล็กและแคบและไม่พอเนี่ย ก็จะขยายไปในพื้นที่ส่วนทันตกรรม ไปใช้ห้องทันตกรรมปรับเป็นห้องฉุกเฉินแล้วก็สังเกตอาการชั่วคราว แล้วทันตกรรมไปไหนทันตกรรมก็จะย้ายไปห้อง ทางฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอาคารนี้ก็คือห้องกายภาพและแผนไทยปัจจุบันนี้ นะครับแล้วก็ทีนี้ย้ายไปแล้วกายภาพแผนไทยไปไหนก็ต้องหาที่ให้เขา
อืม
เพราะฉะนั้น อาคารที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยก็จะเป็นอาคารที่ มีสามชั้นโดยชั้นแรกชั้นล่างสุดเนี่ยก็คือเป็น ด้านหน้าจะเป็นพื้นที่สำหรับงานปฐมภูมิและองค์รวมคือดูแลคนไข้ที่มาฝากครรภ์ฉีดวัคซีนตรวจพัฒนาการเด็กบำบัดยาเสพติดหรือคนไข้จิตเวชในส่วนหน้า ส่วนกลางก็จะเป็นห้องสำหรับกายภาพบำบัด เป็นฟื้นฟูผู้ป่วยที่เป็นโรคเช่นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือหลอดเลือดสมองตีบหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยซึ่ง เรารักษาแล้วเราส่งไปขอนแก่นแล้วแต่ว่ามันไม่จบแค่นั้นเขาต้องได้รับการฟื้นฟูซึ่งพวกนี้ มีระยะเวลานาทีทองอยู่ที่หกเดือนถ้าหกเดือนแรกได้รับการกายภาพบำบัดอย่างดีเนี่ยเขาสามารถที่จะ ลดโอกาสการเป็นผู้พิการถาวรได้เขาสามารถที่จะกลับมาเป็นผู้ที่เดินได้ดูแลช่วยตัวเองได้ทำงานได้
อืม
แล้วก็ส่วนถัดไปก็คือส่วนของแผนไทย ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการดูแลผู้ป่วยที่ต้องได้รับการฟื้นฟูไม่ว่าจะข้อเข่าเสื่อมหรือว่าอาจจะเป็นโรคอื่นๆที่ในปัจจุบันนี้ก็ยอมรับเรื่องของการแพทย์แผนไทยได้มากขึ้นนะ
อืม
แล้วส่วนชั้นสองเนี่ย ชั้นสองพื้นที่ส่วนหน้าก็จะเป็นพื้นที่สำหรับแยกโรคสำหรับโรคระบบระบบทางเดินหายใจคือถ้ามีทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรควัณโรคหรือว่าโควิดเนี่ยถ้าสงสัยแทนที่จะเข้าไปในส่วนของผู้ป่วยนอก ก็จะให้ขึ้นมาที่อาคารนี้เลย เป็นการ แยกตรวจโดยเฉพาะเพื่อให้ไม่ไปปะปนกับ
อืม
ส่วนอื่นซึ่งตอนนี้เราใช้เป็นพื้นที่ในการกางเต็นท์ชั่วคราวกลางแดดซึ่ง
อืม
ซึ่งก็มีปัญหาเรื่องเรื่องความร้อนอยู่พอสมควรแต่ก็จำเป็นที่จะต้องแยกแบบนั้นไปก่อน
อืม
ถ้าเกิดว่า
อ่า
มีอาคารนี้ ก็จะสามารถที่จะ มีความสะดวกมากขึ้นเต็นท์ตรงนั้นก็จะเลิกเลิกใช้ไปคนไข้ที่เป็นสงสัยโควิดหรือว่าไข้หวัดใหญ่หรือ
อืม
วัณโรคก็จะแยกมาตรวจตรงส่วนหน้าส่วนนี้ แล้วก็ จะมีการปรับระบบอากาศเพื่อที่จะป้องกัน บุคลากรไม่ให้ติดโรคด้วยนะครับก็จะลดการใช้
อืม
ชุด เช่นชุด พี พี อี อะไรพวกนั้นที่มันใช้แล้วมันต้องทิ้งไป นะแต่ถ้ามีส่วนนี้เนี่ยแล้วเราแยกพาร์ทชัดเจนว่าส่วนหน้าเนี่ยเป็นความดันลบส่วนหลังเป็นความดันบวกก็จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อลงได้
อืม
แล้วก็จะมีห้องหนึ่งห้องสำหรับที่จะเป็นห้องความดันลบในการที่จะให้คนไข้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้นะไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือว่าเป็นโรค เอ่อวัณโรคนะครับ
อืม ก็ จะสรุปแบบง่ายๆก็คือว่าแบบไออาคารเดิมเราเนี่ยมันไม่มีที่อยู่ของผู้ป่วยเพื่อที่จะให้นอนพักที่อ่าไม่มีเตียงไม่มีอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ
อ่าเป็นลักษณะของมามา มา เอ่อรักษาแล้วก็กลับบ้าน
ใช่
พอคราวเนี้ยพอเราจะเพิ่มเตียงเพิ่มห้องพัก มันก็เลยต้องต้องดันส่วนอื่นไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ต้องหาที่อื่นให้เขาอยู่
ใช่ ใช่
อ่าก็เลยมามาทำพื้นที่อื่นเราเราก็มีการสร้าง เอ่อเพิ่มไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอก็ก็จะมาทำอาคารหลังนี้ อ่าเพื่อที่จะได้มีมีส่วนอะไรบ้างนะแบบสรุปก็มี
สรุปชั้นหนึ่งมี
ชั้นหนึ่ง
มีห้องเอ่อปฐมภูมิและองค์รวมสำหรับสร้างเสริมสุขภาพฝากครรภ์ เอ่อรักษาฉีดวัคซีน
เอ่อ
บำบัดยาเสพติดจิตเวช แล้วก็
ปฐมภูมิองค์รวม
ห้องเอ่อ กายภาพบำบัด
กายภาพ
แผนไทย
อ่าแล้วก็แพทย์แผนไทยอ่า
ชั้นสองขึ้นมาก็จะเป็นส่วนสำหรับเอ่อโรคระบบทางเดินหายใจวัณโรคโควิด
ชั้นสองระบบทางเดินหายใจ
แล้วก็ส่วนท้ายด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำสิบหกห้อง
แล้วก็ห้องน้ำ
ครับ
อืม
แทนห้องน้ำสี่ห้องที่มีอยู่ตอนนี้
ตอนนี้มีห้องน้ำแค่สี่ห้องอ่าโอเคครับชั้นสาม
ใช่ครับ ชั้นสามก็จะเป็นห้องโล่งๆใช้สำหรับเป็นห้องประชุมที่จะให้ความรู้อบรมการ
ห้องประชุม ให้ความรู้การอบรมอ่า
ช่วยชีวิตเรื่องของสุขภาพ
ครับนี่ก็คืออาคารที่จะสร้างใหม่ ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็รูปแบบสามมิติก็ตามที่เอาลงไว้นะครับอ่าโอเคมันเดี๋ยวคลิปจะยาวไปขอบคุณมากครับ